จารณยอนซ้อนสวีเดน family จ้าเมืองต้นไม้กับขาวขาว น่าสิไปลากถังขยะก่อนจ้ะ ขาวขาว ต้นไม้ขาวจูนพูนเลยแหละ อากาศเย็น น่าไปลากถังขยะก่อนจ้ะ <coughs> ขาวเบิดละจ้ะต้นไม้ อากาศเย็น มีหิมะจักหน่อยนี่ หิมะจักหน่อย ต้นไม้ขาวจุนพูน <coughs> น่าไปลากถังขยะ ไปลากซุปพุ่นนะ เอาไว้ <coughs> อากาศเย็นจ้าออกมาไอโลด I love you หูบอกว่า I love you <laughs> ลากถังขยะ ลากถังขยะจ้า โอ้ขาวเบิดแล้ว เสียงถังขยะได้จ้ะ ซุปพุ่นนะ พระเจ้ามาเก็บเมื่อวาน <coughs> ไม่ยังแล้วนะก็มันน่ะเก็บ เขี้ยอยู่ ขาวเบิดเลยจ้ะ ขาวจุนพูน อืม อืม ขาวจุนพูนเลยจ้ะ พาย่าง ย่างดู มันจะเป็นคล้ายๆจัง ถนนน่ะต้องขับอย่างระมัดระวังได้จ้ะเพราะว่า มันเอาสีลื่นๆจ้ะ อาจมืน แต่ว่าล้อรถเปลี่ยนนั่นล่ะ เป็นล้อหิมะ ล้อสำหรับขับ หน้าฤดูหิมะ เปลี่ยนล้อรถแล้ว ขาวจุนพูนแล้ว ฝากท่านนี่บ้านปูป้าไปท่านนี่เพื่อนบ้านจ้ะ เออขาวจุนพูนแล้วจ้ะขาวต้นไม้ขาว ขาวเบิดแล้ว นี่แท่งน้ำแท่งวัดเติ้นแท่งน้ำ ใดด้วยจ้ะแล้วหน้าใด นี่บ่อน้ำด้วยสองบ่อ ได้น้ำ ได้น้ำใส่ มึงขาวจุนพูนแล้วหน้าพระมามึง ขาวจุนพูนมาสำรวจ ปิดประตูดีปะ บางทีประตูมันเปิดเอง อืม ขาวจุนพูนพุ่นแล้ว เขาฟัง ถนนที่เดินไปส่งลูกนั่นแหละ โรงเรียน กองอันนั้นขยะแล้วจะสุมอยู่ พุ่นละ ส้มล่อหนาห้อนพุ่นละ มาถ่ายมาทำคลิปให้ เอฟ ซี มึงว่าต้นไม้ขาวจูนพูน อืม ขาวจูนพูนพุ่นละ อืม แมวเพิ่นก็ไปใส่บุ ให้ออกข้างนอกเพิ่นอยากออกข้างนอกแล่นตุ้งนุยตุ้งนุยตุ้งนุย บ่อยากเข้าบ้าน แมวก็เลย เออ มันบ่เย็นบ่วะ กระต่ายก็นอน เปิดประตูให้เพิ่น ให้เพิ่นแล่นไปแล่นมาล่ะจ้ะ <coughs> หนาวหลายพุ่นน่ะในป่า มีแต่ขาวเบิดล่ะ อืม ขาวจุนพูนพุ่นล่ะ ขาวพุ่นละขาว นี่ห้องหินจ้ะ ห้องหิน <coughs> บ้านห้องหิน <coughs> ลูกสาวลูกชายไปโรงเรียนจ้ะ หอม แล้วน่าทำใหม่ฟื้น ควนอาย ควนไฟหอมหอม <coughs> นี่กันย่าง เดินเล่นจ้ะ เดินเล่นออกกำลังกาย <coughs> อืมเสียงไอ อากาศเย็นจ้ะ ต้องเดินค่ะเดินออกกำลังกายแน่ละจ้ะ <coughs> ย่างไปส่งลูก เศร้า มันก็ขาวเบิดและจ้ะ พุ่นน้ำทางไปเลย น่าก็ไปส่งลูก ทางพุ่นละ โค้งนี่แล้วก็โค้งแล้วก็ตรงกะเละกะถึงจ้ะ มองลูกล่อรถเมล์ก็ได้ <coughs> ขาวจุนพูนละจ้ะ ชมบรรยากาศจ้ะทางสวีเดน อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ แต่ว่าขณะมีหิมะหลาย มีแต่ต้นไม้มันขาวเย็น เย็นอยู่จ้ะ น่ายางผ้าขึ้นโน่น ขึ้นโน่นจ้ะ <laughs> ขึ้นโน่น ขึ้นโน่นจ้ะ รถก็สิขับมาจอดอยู่หน้าบ้าน รถทางโรงเรียน มาส่งลูกๆ <coughs> ย่างเล่น ย่างออกกำลังกาย <coughs> ขาวจูนพูน ยามมีแดดออกโอ้ย งามจ้ะแสงแดดกับขาวขาว งามจ้ะถนนมืนๆจ้ะลื่นจ้ะ ต้องขับรถแบบต้องให้มันระมัดระวังจะขับซ่าๆเดี๋ยวตกคลอง เออถนนลื่นจ้ะ เย็น ถนนเย็นจัด ถนนเย็นจัดจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนากับลูกสาวเย็นดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย